เหมือนปะการังด้วยครับหินนี้
ส่วนตรงหลังก็จะเป็นน้ำตกม่านไทรย้อยแล้วค่ะลายต้นไม้แกะสลักจ้ะ
อ๋อข้างหลังก็จะเป็นน้ำเป็นหินย้อยที่ว่า เขาเรียกว่า ผา ไทรย้อยนะครับ
ด้านนี้ค่ะ
ครับเหมือนน้ำตกไทรย้อยจริงๆด้วย ไหลลงมา ก็ต้อง เราก็ไม่พลาดครับที่จะต้องบันทึกภาพครับ ก่อนอื่นเราต้องบันทึกภาพที่ตรง หินปะการังก่อนครับ ซุ้มประตูฤาษีตรงนี้นะครับ เข้าไปข้างในหน่อยยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งสวยครับ
ซ้ายมือค่ะ
ลักษณะเหมือนหินย้อยที่เป็นลักษณะเหมือน ผมจะจินตนาการก็ไม่ถูกเนาะ แต่เอาแก้วมาตวงนี่กินไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะเป็นนิ้วจ้ะ
เขาเป็น เดี๋ยวจะเป็นนิ่วเอา เขาเป็นน้ำที่มีหินปูนผสมอยู่ค่อนข้างเยอะครับ ก็ย้อยลงมาครับ เหมือนลักษณะเหมือนกีบสาลายนะครับ หินย้อย ย้อยลงมาจากข้างบนครับ แล้วมาสู่จุดหนึ่งที่ลักษณะเหมือน กับว่าอาจจะเจออุปสรรคคือหินก้อนใหญ่ไม่สามารถที่ย้อยเป็นแนวตรงได้ก็ย้อยอ้อมๆแล้วมาประจบกันที่ก้นหิน ก็คือ เป็นรูปแบบของมะละกอนี่เองครับ